อยากเป็นเจ้าของธุรกิจความงามเนี่ยอยากทำทำเลย อย่าไปคิดเยอะ เพราะถ้าคิดเยอะจะไม่ได้ทำแล้วเขาบอกว่าใครที่จะทำธุรกิจเนี่ยจะต้องคิดให้ดี จะต้องพิจารณาให้ดี จะต้องไตร่ตรองให้ดี มันจริงเหรอ จริง เป็นเจ้าของมันต้องคิดแต่การลงมือทำมันแตกต่างกัน เอาง่ายๆนะ วันนี้ทันเริ่มต้นทำธุรกิจความงามเนี่ยทันบอกเลยว่าทันเป็นแม่ค้าขายของตามตลาดนัดมาก่อนทำธุรกิจมา สิบ ปี เจ๊งธุรกิจมา สิบ อย่าง แฟนที่คบกันมา สิบสอง ปี เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ บ้านรถทรัพย์สินธุรกิจทุกอย่างถูกยึดหมด แล้วตัวเองเนี่ยเป็นหนี้สินเยอะมาก วันนั้นนะทันแค่คิดอย่างเดียวว่าธุรกิจอะไรที่ทำแล้วชีวิตมันจะดีขึ้น ธุรกิจความงามเพราะเป็นที่ต้องการของตลาดตัดสินใจเลยจะสำเร็จจากธุรกิจความงาม จะรวยจากธุรกิจความงาม จะพลิกชีวิตจากธุรกิจความงาม วันนั้นทันโฟกัสที่ความสำเร็จ แล้วก็คิดอย่างเดียวว่าถ้าชีวิตสำเร็จมันจะเป็นไงพ่อแม่มีอิสระในชีวิตที่ดีขึ้น เราก็สามารถมีอิสระในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นโฟกัสแต่ความสำเร็จและก็ลงมือทำวันนั้นทันไม่ไปโฟกัสนะเป็นแม่ค้าขายของตามตลาดนัดชีวิตเคยตกต่ำมาก่อนชีวิตเคยแย่มาก่อนไม่โฟกัสยิ่งเราไปโฟกัสกับปัญหาปัญหาจะใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเราไปโฟกัสกับความสำเร็จมันจะมีความสุขและมันจะมีพลังงานขับเคลื่อน วันนี้อยากจะทำอะไร อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจตัดสินใจเลย และลงมือทำทันที อย่าไปโฟกัสกับปัญหา ให้ไปโฟกัสที่ความสำเร็จเท่านั้นธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ